สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพามาดู เรื่องชวนชมเหมือนเดิมเกี่ยวกับต้นชวนชมเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ยายมะนาวได้ชวนชมต้นที่ใหญ่มากๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะ เป็นต้นชวนชมต้นนี้น่าจะประมาณอายุน่าจะประมาณ 20 กว่าปีนะคะ น่าจะเป็น 22 ปีได้นะคะ ชวนชมต้นนี้เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะว่าที่ยายมะนาวเรียกว่าชวนชมยักษ์ เพราะว่า โขดของชวนชมใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เข้ามาดูค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะโขดของชวนชมจะใหญ่มากๆค่ะ นี่คือโขดของชวนชมยักษ์ของยายมะนาวนะคะ ยายมะนาวมาดูแล้วว่าทำไมนะคะ ต้นชวนชมต้นนี้ไม่ติดดอก กิ่งเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีดอกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โขดจะใหญ่แต่ไม่มีดอก ยายมะนาวจะมาพาเพื่อนๆทำให้ชวนชมติดดอกนะคะจะทำให้ชวนชมออกดอก อันดับแรกเราก็ต้องมีมีดค่ะที่คมๆนะคะ เราจะมาตกแต่งกิ่งต้นชวนชมต้นนี้ ให้เขาแตกช่อดอกออกมา แตกยอดออกมาใหม่ แล้วก็ให้มีดอกติดออกมาด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าชวนชมต้นนี้ไม่มีแม้แต่กระทั่งอะไรโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ ยอดใหม่ๆก็ไม่มีนะคะ เรามาต้องพาเพื่อนๆทำสาวให้ชวนชมแล้วล่ะค่ะ การทำสาวของชวนชมด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ เราก็มาตกแต่งกิ่งของชวนชมนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ไหมคะ มาดูเลยค่ะ ต้นชวนชมของยายมะนาว ต้นชวนชมของยายมะนาวจะมีต้นไม้ ปนมาด้วยนะคะ น่าจะเป็น ต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ยายมะนาวจะไม่เก็บไว้นะคะยายมะนาวจะเอาออก จะให้เหลือแต่ชวนชมนะคะ เอาไปปลูกที่ใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถย้ายต้นไม้พวกนี้ ออกไปปลูกที่ใหม่ได้ค่ะ แต่ยายมะนาวจะไม่ได้เปลี่ยน โขดให้เขานะคะยายมะนาวจะไม่เปลี่ยนนะคะ ยายมะนาวจะไม่เปลี่ยนกระถางนะคะ จะเอากระถางที่เดิมนะคะ ให้กระถางเดิมของเขาก่อน เพราะว่าช่วงนี้ยายมะนาว พูดง่ายๆยายมะนาวยังไม่มีกระถางมาใส่ให้น้องชวนชมมาเลยค่ะ การตัดแต่งกิ่งนะคะ เราต้องพึงเสมอนะคะ เราต้องรู้นะคะว่ากิ่งของชวนชมของเรา นี่ค่ะ เห็นไหมต้นใหญ่มากๆ เราอยากได้ลักษณะเท่าไร แบบไหน ความสูง แล้วก็ทรงพุ่มจะให้ทรงแบบไหน เห็นไหมคะ สังเกตได้ง่าย ๆว่า ชวนชมต้นนี้จะไม่มีดอกติดเลย เพราะว่ายายมะนาวไม่ได้ดูแลอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่ากระถางของเขาน่าจะไม่แน่นเท่าไหร่นะคะ น่าจะคงจะยังอยู่ได้อีกนะคะ เพราะว่าจะให้เป็นทรงพุ่มแล้วก็โชว์โขดอย่างนี้นะคะ จะโชว์ให้โชว์ใบ ให้ใบเขาออกมาแตกใบออกมานะคะ ให้เป็นทรงพุ่มนะคะ เพื่อนๆ เราต้องมาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงกิ่งก้านของชวนชมนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ายายมะนาวจะพาเพื่อนๆทำแบบไหน มีไก่เจี๊ยบๆด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูนะคะ เราต้องดูว่ากิ่งหรือว่าก้านของชวนชมเนี่ยค่ะ เราต้องตัดลักษณะไหนตัดแบบไหนนะคะ เราอยากได้ทรงเป็นกลม เราก็ต้องเริ่มเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เอามาขยับมาใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ กิ่งที่เราตัดทิ้งเนี่ย ตัดไว้เนี่ย เราสามารถเอาไปชำได้นะคะ เพื่อนๆ เราสามารถขยับเข้ามาให้ดูหน่อยค่ะ ว่าเราจะตัดแบบไหนเนาะ เราสามารถเอาไปนะคะ เราก็ค่อยๆและเล็มออกนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะเพื่อนๆ ดูด้วยนะคะว่าเวลาตัดเนี่ย ตาของเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะ เราอยากได้ตาขนาดไหน เราตัดออกเลยนะคะ มีดต้องคมนะคะเพื่อนๆ เราค่อยตัดเล็มออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะได้ชวนชมที่แตกสาวเนื้อสาวใหม่นะคะ เขาเรียกว่าการทำสาวให้ชวนชมค่ะ เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ชวนชมออกมาที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ถ้าเราไม่ตัดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยชวนชมของเรายิ่งจะไม่สวยนะคะ ยิ่งจะไม่แตกนะคะเพื่อนๆ พึงเสมอนะคะ ทุกคนพึงเสมอนะว่า การที่เราเสียดายกิ่ง เสียดายยอดของชวนชมเนี่ย เป็นการที่คิดผิดนะคะ ทุกคน เป็นการที่คิดผิด เพราะว่าชวนชมถ้าเราอยากให้เขาแตกออกมาใหม่ แตกยอดแตกใบออกมาใหม่นี่เราต้องทำสาวให้เขานะคะ ต้องทำสาวให้เขา ต้องตัดนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ชวนชม เขาก็จะได้แตกออกมาใหม่นะคะ เขาก็จะแตกช่อแตก ดอกแตกก้าน แตกกิ่งออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เริ่มสวยแล้วค่ะทุกคน เริ่มสวยแล้วค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นะคะสวยแล้วค่ะทุกคนสวยแล้วค่ะแล้วก็นับดูนะคะว่าเราอยากได้สูงขนาดไหนแล้วก็สังเกตดูนะคะทุกคน เราอยากได้สูง ให้เป็นทรงสูงทรงพุ่มแบบไหนเราก็สามารถที่จะดูได้นะคะเห็นไหมคะโขดใหญ่มากๆค่ะทุกคนวิธีง่ายๆค่ะรอดูสัก1 เดือนนะคะแล้วชวนชมต้นนี้เขาก็ จะแตกดอกนะคะแตกใบแตกยอดอ่อนๆขึ้นมาแล้วก็จะได้ชวนชมที่สวยงามนะคะเพื่อนๆการที่เราต้องการ จะตกแต่งต้นไม้ของเรา นะคะการที่เราอยากได้ ต้นไม้ของเราให้สวยงามนะคะเราก็ต้องใส่ใจแล้วก็ ให้คำนึงถึงเสมอว่าต้นไม้ทุกชนิดถ้า กิ่ง ยอดก้านใบ ไม่สวย แล้วก็ ไม่ติดดอกไม่มีดอก ให้เรา ปรับใหม่เลยค่ะปรับปรุงใหม่ปรับแก้ใหม่ให้ชวนชมเลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะเราก็มาทำสาวให้เขาก็คือ การตัดตกแต่งกิ่งใหม่ให้ชวนชม ออกยอดออกใบแตกดอกตรึมติดใบสวยมันวาวนะคะเพื่อนๆก็จะได้ ชวนชม ที่สวยๆนะคะเพื่อนๆยายมะนาวจะพาไปดูที่ยายมะนาวทำไว้ EP ก่อนนี่นะคะว่าตอนนี้ชวนชมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม สังเกตได้ไหมคะว่านี่เห็นไหม ชวนชมต้นนี้ก็จะประมาณสูงๆเหมือนต้นแรกนะคะต้นตะกี้นะคะ ก็จะสูงมากๆเลยค่ะก็จะสูงมากๆแล้วก็ไม่ค่อยติดดอกนะคะเห็นไหมคะยายมะนาวก็ ทำสาวให้เขาก็ เริ่ม แตกยอดออกมาเห็นไหมคะ ยอดออกมาตรึมเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดออกมาตรึมเลยค่ะก็จะได้ชวนชมที่เป็นพุ่มทรงสวยเห็นไหมคะ จะมีแต่โขดใหญ่ๆนะคะโขดใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม แตกยอดออกมาแล้วเห็นไหมคะแตกยอดออกมาตรึมเลยค่ะ แล้วก็จะได้ชวนชมที่ มีใบสมดุลกับโขดของเขานะคะมีใบมี ดอกออกมานะคะนี่เป็นช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงกบเขียดร้องไหมคะเพราะว่าบ้านยายมะนาวอยู่ที่ ทุ่งนานะคะก็จะได้ชวนชมออกมา เป็นพุ่มแตกพุ่มแตกยอดแตกดอกออกมานะคะน่าจะไม่นานนะคะน่าจะประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็จะเห็นดอก ที่เบ่งบานสำหรับต้นนี้นะคะ ที่ยายมะนาวทำก่อนหน้านี้นะคะเนาะทำไว้หน้านี้นะคะ แล้วทีนี้ต้นนี้ก็น่าจะสวยเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็น่าจะสวยนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ กิ่งเขาเยอะมากๆยายมะนาว ตัดออกใหม่ modify ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือเป็นการทำสาวให้กับชวนชมนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการให้เป็นทรงพุ่มเตี้ยกว่านี้นะคะ เตี้ยๆกว่านี้ก็สามารถตัดได้นะคะ เพื่อนๆ ตัดทิ้งได้นะคะ ตัดทำใหม่ทำสาวให้เขาใหม่ได้นะคะ ถ้าอยากได้ทรงพุ่มแบบนี้นี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าเป็นทรงพุ่มแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะเห็นไหมชวนชมต้นนี้ก็กำลังจะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ชวนชมต้นนี้จะเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะคะยายมะนาวทำไว้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังติด ออกมาเลยค่ะนี่ก็คือเป็นผลงานที่ยายมะนาวตัดนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เป็นการตัดนะคะ ตัดออกเลยนะคะ เห็นไหมนี่เห็นไหมยายมะนาวจะตัดแล้วเขาก็จะแตกช่อออกมาอย่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แตกช่อออกมาอย่างเยอะเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ยายมะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ